อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
อ่ะโอเคนะทุกคน วันนี้อ่ะ ผม ได้ ไปเจอเซียนว่าวนะทุกคนเขาได้ทำว่าวลำอีกแล้วทุกคนเป็นว่าวลายไทยนะทุกคนหางบราซิลแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าว่าวลำนี้หน้าตาเป็นยังไงนะทุกคน น้องผมเองทุกคนผมอ่าอันนี้เนมาโปรเจกต์นะทุกคน เนมาจูเนียร์นะทุกคนโปรเจกต์เนมาจูเนียร์คนนี้ ช่างมันดีกว่าทุกคนไปเราไปดูว่าวกันดีเราไปดูว่าวกันดีกว่าทุกคนเราจะมาชักว่าวกันวันนี้ นี่คนเสียงไม่อาจจะแตกหน่อยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ลมมันแรงแรงเราก็เลย เสียงไมค์ก็เลยเพี้ยนๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ลมมันโคตรแรงเลยวันนี้ ทุกคนนะเราไปดูเสียงว่าวกันเลยนะ ว่าเขา กำลังกดเชือกแล้วทุกคนกดเชือกกดเชือก เดี๋ยวเรามาหาเซียนว่าวกันนะทุกคน เนี่ยเนี่ยทุกคนว่าวแบบเนี้ยเกือบสามเมตรแล้วทุกคนความความใหญ่ของมันนะทุกคนรอบเนี้ย ทุกคนรู้สึกว่าเขาจะโมโหผมนะครับทุกคนเซียนว่าวคนนี้ ทุกคนผมเจอบาดแผลทุกคน ดูดูทุกคนที่อ่างที่อ่าง ไปทุกคนเราจะมาชักว่าวกันวันนี้ ไม่ใครบ่นใครอะไร ฮัลโหลไม่ต้องบ่นนะทุกคน อืมอืม
ลงไปตีนอก
ฮะ
ตีไหน
เออ ที่ฉันบ่นได้เสียว่าวทุกคนโคตรบ้าทุกคน ตัวดำจัดเลย ตอนนั้นทุกคน ว่าว มันว่าวจุฬาแหละทุกคน เห็นไหมทุกคนว่าลำเนี้ยมันเป็นลายไทยนะทุกคนแต่ว่าหางลายบราซิลทุกคน ฮะ ได้เลยครับน้องรอน เขาวอร์มนะทุกคนเขาบอกผมว่าเขาวอร์ม
แล้วมันไม่ไหวก็แต่
อืม
ดูไปก่อน
ดูดูอืมอืม ทุกคนลมแรงมากทุกคนดูดิผมจะปิ้วเลยทุกคนเดี๋ยวดูดูดูบาดแผลทุกคน อือหือบาดแผล แล้วก็ ดูทุกคนว่าววันทุกคนลำเท่าบ้านแต่ดูธนูว่าวนะทุกคน อ่ะ ทุกคนดูดูดูธนูว่าวทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราจะไป โยนกันทุกคน ไอชาลังกาไอชาลังกา อืมทุกคน ผมยากมากคนตอนนี้ลมโคตรแรงอะทุกคน แป๊บแป๊บ แป๊บ เดียวหักไปเดียว อัลโหล ไม่ไหวแล้ว เอาดูเลย โอ้ทุกคนผมคุมไม่อยู่ทุกคนเมื่อกี้ลมแรงมากทุกคน ลมโคตรแรงทุกคนเมื่อกี้อะโดนโดนไปแล้วว่าว อืม ผมไม่รู้ทุกคนว่าไมค์นี้ได้ยินเสียงว่าวหรือเปล่าทุกคนมันจะดังนิดๆนะทุกคนเสียงว่าวเนี้ย โอ้โหทุกคนทุกคนดูปีกทุกคนดูปีกทุกคนดูปีกโอ้โหทุกคนจะหักเลยทุกคนปีก ผมว่าวันนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกแน่เลย ไม่กระดาษแหกก็ได้ตกน้ำเหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนเมื่อวานนะทุกคนเพิ่งตกน้ำไปเลยแล้วเมื่อวานที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะทุกคน เซียนบอกว่าว่าวตะแคงนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะทุกคนว่าเซียนเขาเป็นไงบ้างตอนนี้ทุกคนทุกคนเซียนเรียบร้อยทุกคน โอ้แต่ว่าโอ้โอ้โห เป็นล้นแฟนโคตรบางเลยเมื่อกี้ โอเค ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมทุกคนที่เมื่อกี้มันตกมาทุกคนโอ้โหมันกระดาษเลยทุกคน ฮะ
โดยว่าก็ได้เชียร์มันก็จริงด้วย
ไม่ทราบไม่ทราบอ่ะ
ตาสุดเลยนะ
โอ้โหทุกคน <laughs> ดูปีกทุกคน
ได้ไปครับ
โอเค มาเรามาดูบาดแผลนะทุกคนว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง อย่างแรกทุกคน อืมโอ้โหทุกคน แผลฉีกแล้วทุกคน ที่ <laughs> อกทุกคนอกล่างอกล่าง อือหือแหวะแหวะเลยทุกคนตรงนี้โอ้โห เราตรงนี้ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่ามันมีไม้ดำไว้แล้วเราไม่ต้องกลัวขาดนะทุกคนตรงนี้ แต่ว่า แหกตรงนี้แหกหมดเลย ลมโคตรแรงนะทุกคนตอนนี้
Two thousand years later.
ด้วยงานนี่แหละ
ฮะ
เด้ขนาดนี้แหละ
อะไรยัง เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราจะเล่นลำนี้ไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าไอ้ลำนู้นเราต้อง ดูแลมันก่อนนะต้องเยียวยาสภาพบาดแผลก่อนนะทุกคนตอนนี้ นี่ทุกคนเดี๋ยวเซียนเขาจะจัดการแล้วก็ส่วนผมจะเล่นลำนี้ไปก่อนนะทุกคน นี่นะทุกคนว่าวนก สายเหลืองชบูนะทุกคน ลำนี้ลำนี้นะทุกคนน่าสักเอ่อความยาวนะทุกคนอยู่ที่ สองจุด เจ็ด กิโลเมตรนะทุกคนลำนี้อ่ะความยาว น้ำหนักนี่อยู่ที่สิบห้ากรัมนะทุกคนลำนี้อ่ะ ถือว่าหนักมากสิบห้ากรัม ทุกคน
กดกด กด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 อีก
ไปเลย
เรียกอ่ะ
โอ้โหทุกคน ไม่กินลมเหรอทุกคนรอบนี้ แต่เป็นไงบ้าง
โอนเลย ลุงเค้กมา
มาทุกคนเราจะเป็นเราจะทำหน้าที่ดึงแทนนะทุกคนเสียนว่าเราจะบวนให้ ทุกคนไม่มีลมนะทุกคนตอนเนี้ย <laughs> มันจะออกมันจะลง เอาร่อน ลามาลมไม่มี โอ้ทุกคนเล่นยากเหรอครับนี้ ลมมันแรงมั่งทุกคนช้ามั่งทุกคนตอนนี้ลมอ่ะ นึกไปแรงก็โคตรแรงทุกคนถ้านึกช้าก็ไม่มีลมเลยนะทุกคนตอนนี้ น่ากลัวของถนนนะมันมันกลางหัวแล้ว ฮะ <coughs> ทำไม โอ้โหทุกคนลมไปโคตรประหลาดเลยมันเนี่ยลมกวนตีน แป๊บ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  ได้ได้ได้ ได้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  ชิบหายแล้ว ทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ ชิบหายเลยลูก นั่นแหละมันดีถูอ่ะอ๋อเหรอ ทุกคนโคตรแรงทุกคน โหทุกคนมันโคตรแรงทุกคนตอนเนี้ย ปกติก็อยู่ลมอ่อนเนา เมื่อกี้ตั้งแล้วมันไม่มีลมจุดอยู่ทันทีนะ เดี๋ยวผมรีบเอาลงก่อนทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว ก่อนลำนี้ โอ้ลุงคนควายคนมาเนี่ย โอ้โห ย่มบอกว่าอย่างนั้น โคตรแรงทุกคนรอบเนี้ย ว่าวควายจะจัดทุกคนเมื่อกี้หมุนติ้วมิ้วมิ้วมิ้ว
Two thousand years later.
มาเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ไม่ไหว เอาไหมเอาไหมไม่ไหว ผมอยากเล่นลมแรงๆอีกอีกว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแคบอย่าแคบ เอาเลยเอาเลย โอเคทุกคนลงมาแล้วมาแล้วทุกคน ฮะ งานนั้น เอาอย่าดึง ระดับนี้แล้ว ระดับนี้แล้ว
จะเป็นอากาศ
ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเรา ว้าวหลอน อืม
ปลาลงวะน่ะ
เอาลงเลย ไม่ไว้ไม่ไว้
ยังยัง เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกครับ ลีเดอร์เล็กเล็กลีเดอร์ เล็กลีเดอร์ ลุงอันว่านั้น เอาเอาที่มือเลย เอาที่มือมันจะมาวาวได้ที่มือ วัวเล็กก็หนู เออน้องเสียไปเลย วัวเล็กก็
อืม นี่ลำ ลำนี่ลำนี้หักหน่อย
ว่าลำเราเรามีคนทำไว้ที่ไหนเลยมัน
นี่เราหักตรงนี้
ทำนี้ก็ดี
หักเสร็จดูกลางนี้เหรอ
ไม่หล่นบนลาเดี๋ยวหล่อนก็ดื้อเลย
ลงมันพาปีก็มาลังเลย
เออ
แนวนี้ เดี๋ยวนะ ไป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 
อ้างมาเดี๋ยวเราจะเอก
เอกนี่
เอกอ่ะ
อืม
มันหลอก
ไอ้บมันลิ้นเป๊กการนั้นแหละกันเดี๋ยว
มันหลอกว่าเลย
เดี๋ยวต้องทำไหมมันวันนี้เรื่องกันเยอะว่าวันนี้
เอาไว้เลยก็ได้เหรอ
ไม่พูดผิดอ่ะ
นะ นะ
ไม่พูดผิดอ่ะ
โอเควันนี้ผมไปละ